ใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไป 1 ลิตรแจ็คได้จากมะพร้าว 5 ลูกครับ ทีนี้ใส่ผงวุ้นลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายนะครับ แล้วแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาที เพื่อให้ผงวุ้นของเราเนี่ยอิ่มน้ำพอครบ 10 นาทีแล้วคนเล็กน้อยครับ กันเขานอนก้น แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง ตอนนี้ผ่านไป 7 นาทีครับ ผงวุ้นละลายหมดแล้วไม่เหลือเป็นเม็ดๆแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 300 กรัม ตามด้วยเกลือป่น1/4ช้อนชา ตัดรสชาติครับ คนให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้น้ำใสแล้วนะครับ น้ำตาลละลายหมดแล้ว ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป 330 กรัม พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ เนื้อมะพร้าวสุกแล้วนะครับ ให้เราปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวแจ็คจะใส่น้ำใบเตยคั้นสดลงไป น้ำใบเตยคั้นสดแจ็คได้จากใบเตย 20 ใบ ปั่นรวมกันกับน้ำ 500 มิลลิลิตร ก็คือครึ่งลิตรครับ ใส่ให้ได้สีตามต้องการได้เลยนะครับ นี่ใส่ลงไปแล้วก็คน ยกลงไปเทใส่ถาดครับ สูตรที่ให้ในวันนี้คือเต็มพอดีถาดเลยนะครับ วางพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวนะครับ หรือถ้าใครรีบเนี่ยพอเขาเย็นตัวลงเนี่ยจับเข้าตู้เย็นครับ เขาจะแข็งไวขึ้น ตอนนี้ก็ผ่านไป 2 ชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวแล้วครับ เต็มถาดพอดีสวยงามมากๆเลยครับ นี่ พอตัดออกมาแล้วก็นี่ครับ มาดูกันหน่อย โอ้โห สวยงามกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ หอมน้ำมะพร้าว หอมใบเตย